วันนี้มาชวนปลูกเดฟให้สวยแปลกตา โดยการนำไปปลูกกับไม้ที่มีสีสันสวยงามค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะเลือกไม้อะไร เพื่อสร้างสีสันให้กับต้นเดฟของเราค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ GET 2 Know พาคุณมาตกแต่งกระถางต้นเดฟนะคะ เวลาเราเห็นต้นเดฟเนี่ยเราจะเห็นเป็นก้อนกลมๆเนาะ แล้วก็ม้วนไว้เอาลวดเสียบเขาไว้นะคะ ทีนี้เราจะมาสร้างสีสันให้กับเดฟของเราให้มากกว่าการเป็นเดฟที่เป็นขดๆม้วนๆกันค่ะ นี่คือเดฟที่เราซื้อมาจากตลาดนะคะ ก็คือร้านต้นไม้นั่นเองนะคะ ใบมันก็จะรีบๆนิดนึงนะคะ เราก็แกะออกเลยค่ะ แกะออกจากกระถางนะ รากเยอะแล้ว อันนี้ก็คือเลี้ยงมานานแล้วค่ะ ก็คือติดละ แต่ว่ามันก็จะถูกม้วนอยู่นะ มันก็ยังดูไม่สวยงามเท่าไหร่ เราก็แกะแล้วก็ฉีกออกอะค่ะ เวลาฉีกก็คือให้ต้นเดฟอะค่ะ ติดอยู่ประมาณสักต้น2ต้นนะคะ อันนี้คือตัวอย่างที่เราฉีกออกมาแล้ว ไม่ต้องกลัวว่ารากมันจะขาดนะคะ อันนี้มันติดแล้ว เดี๋ยวเอาไปเลี้ยงใหม่ได้ค่ะ ไม่ต้องกลัวนะคะ อันนี้เราดูแล้วนะคะ ใบมันแบบรีบเหมือนไม่ได้ดูแล เราก็เลยไปแช่แบบยาบำรุงกำลังนิดนึงนะคะ เอาไว้สักคืนนึง เดี๋ยวตื่นเช้ามันก็อาจจะเต่งขึ้นนะ อันนี้ก็แช่ไปเลยค่ะ เราก็มาจัดการกับต้นไม้ที่เราเลือกดีกว่าค่ะ เราเลือกสับปะรดสีอะค่ะ พันธุ์ที่ได้มาคือ นีโอพริ้งค์ นะคะ เราก็จินตนาการในใจว่าเฮ้ยหัวมันจะต้องเป็นสีชมพูเนาะ แล้วก็ กระถางก็จะเป็นสีเขียว มันก็จะกลมกลืนเป็นต้นไม้ที่น่าจะอยู่ด้วยกันได้อะค่ะ แต่จะบอกว่าสับปะรดสีอะค่ะ มันมีหลากหลายสายพันธุ์มากๆให้เราเลือกเลยค่ะ คุณอาจจะเลือกพันธุ์อื่นก็ได้ เพราะว่าวิธีการปลูกเนี่ยมันไม่ต่างกัน ก็คือใช้วัสดุเป็นเปลือกมะพร้าวเหมือนกันนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยคือนีโอสายรุ้งนะคะ หน้าตามันก็จะเป็นสีสันเหมือนสายรุ้งสวยงาม สำหรับการขยายพันธุ์นะคะ ก็การเพาะเมล็ดก็ได้ หรือว่าการใช้หน่อปลูกก็ได้นะคะ การใช้หน่อปลูกมันก็จะรวดเร็วกว่านะคะ ถ้าเราซื้อมามันเหี่ยวหน่อย เราก็แช่น้ำยาบำรุงกำลังเหมือนกับต้นเดฟเลยนะคะ เราก็จะมาปลูกนีโอพริ้งค์กันก่อนนะคะ ก็คือปลูกในเปลือกมะพร้าวไปแช่เปลือกมะพร้าวในน้ำก่อนนะคะ ให้มันนิ่ม แล้วก็เอามาปลูกธรรมดาเลยไม่ต้องใช้ดินเลยนะคะ แล้วก็ตัวนีโอพริ้งค์เนี่ยเสียบเข้าไปตรงกลางกระถางได้เลย เนี่ยง่ายๆแค่นี้เองก็เสร็จแล้วสำหรับตัวสับปะรดสีที่เราได้หรือว่านีโอพริ้งค์ที่เราต้องการ ซึ่งเราต้องการให้เป็น ด้านบนเป็นหัวสีชมพูอะค่ะ ก็ได้สมใจแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเดฟที่แช่น้ำไว้อะค่ะ ก็ได้ที่แล้วค่ะ เราก็นำเดฟนะคะที่เราแช่น้ำเอาไว้เนี่ยมาเสียบรอบๆกระถางได้เลยค่ะ เพราะตรงนั้นมันจะติดเรียบร้อยแล้วก็มีรากเรียบร้อยแล้วนะคะ เสียบรอบกระถางตัว สับปะรดสีที่เราปลูกเอาไว้ค่ะ เสียบให้รอบเลยนะคะอันเนี้ย เสียบเข้าไปนี่เห็นไหมมันก็จะเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ถ้าเดฟเราไม่พอหรือว่าบริเวณที่เราเสียบตรงเปลือกมะพร้าวค่ะมันบางค่ะ เราก็ตัดเอากิ่งเดฟอะค่ะ แล้วก็เอาลวดมาเสียบนะคะ เหมือนกับเราปลูกเดฟที่เราไปขดในเปลือกมะพร้าวเลยค่ะ เพียงแต่ว่าตัดเป็นกิ่งไม่ได้มาขดมันนะคะ ก็เสียบกิ่งมันเข้าไป แล้วก็เอาลวดเสียบๆไว้ให้มันอยู่อะค่ะ
ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับการ ปลูกเดฟผสมกับนีโอพริ้งค์นะคะ เราก็จะได้ว่าด้านบนเป็นสีชมพูของตัวสับปะรดสีนะคะ ด้านล่างแทนที่จะเป็นกระถางธรรมดานะคะ เราก็จะเป็นสีเขียวของต้นเดฟอะค่ะ ห้อยลงมาสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือเพิ่มราคาให้กับไม้แขวนของคุณ แทนที่จะเป็นสับปะรดสีอย่างเดียวนะคะ เราก็เอามาผสมผสานกันเพื่อให้เป็นสินค้าชนิดอื่น หรือว่าเป็นไม้ประดับที่สวยงามในบ้านของคุณค่ะ ทีนี้สาเหตุว่าเอ๊ะทำไมเราถึงเลือกสับปะรดสี อันแรกเลยค่ะมันต้องคิดมากเลยสวยงาม เราต้องการสีชมพูแหละ อันที่สองคือมันใช้วัสดุปลูกอันเดียวกันกับต้นเดฟเนาะ คือเดฟเนี่ยต้องการเปลือกมะพร้าวแหละ ตัวสับปะรดสีมันก็สามารถอยู่ในเปลือกมะพร้าว และทั้งสองอันเนี้ยมันก็คือต้องเป็นไม้แขวน เพราะเดฟมันต้องเป็นแขวนมันไปตั้งไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันต้องการวัสดุที่เบา เพราะฉะนั้นเปลือกมะพร้าวเนี่ยก็จะเหมาะทั้งสองอันใช้ร่วมกันได้ก็คือ เป็นพืชที่ต้องอยู่ร่วมกันได้ค่ะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ เป็นการออกแบบไม้แขวนของคุณเนี่ยให้มีดีไซน์ที่สวยงามแล้วก็มีราคาสูงขึ้นด้วยค่ะ